สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามีปลานิลตัวใหญ่เลยค่ะ ปลานิลตัวใหญ่หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมนึ่งค่ะ นึ่งใส่ผักก็จะมีมะเขือ น้ำเต้านะคะ นี่ ปลานิล เราจะนำมานึ่ง วันนี้ มีผักใส่เยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูด นี่ก็ข่าอ่อนนะคะ อันนี้ก็คือตำเครื่องปรุงแล้วที่เราจะใส่ เพื่อให้ปลาไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เครื่องเทศสมุนไพรค่ะ นี่ มาดูมาชมนะคะว่ามีใบอะไรบ้าง มีทั้งมะรุมยอดมะรุมนะคะ ผักอีตูใบแมงลักค่ะ ผักหมบัก แล้วลูกน้ำนะคะ น้ำเต้า ลูกน้ำเต้า นี่อ่อนๆนะคะ มะเขือก็ยังอ่อนๆสดๆนะคะ ก็จะมีบวบ บวบหอมนะคะ บวบหอม จะมัน นึ่งแล้วก็มีผัก ผักขมนะคะ ผักขม นี่ จะมานึ่งด้วยกันนะคะ ผักอย่างละเล็กละน้อย เอามานึ่งใส่กับปลานิลนะคะ แต่ละชนิดให้ประโยชน์ ทั้งนั้นเลยนะคะ ผัก นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เราจะมา ใส่กับปลานะคะ ที่เราตำไว้มีพริกหอมตะไคร้ ใส่ลงไปหอมกระเทียมด้วยค่ะ แล้วก็ตะไคร้ นี่เราก็จะเอามา ใส่ปลานี่นะคะ มาคลุกใส่กันไม่ให้มัน มีกลิ่นคาวนะคะ ทั้งหอมเราก็จะใส่ใบมะกรูด ใส่หม้อนึ่งขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ ใส่ใบมะกรูด ให้มันหอมๆแล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะ ใส่ใบแมงลักด้วย นี่เราเอามานึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาสุกแล้วค่ะ ผักก็สุกเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ อันนี้คือแจ่วนะคะ แจ่วปลาร้าค่ะ แจ่วปลาร้าเราก็จะมากินกับนึ่งปลานิลนี่แหละค่ะ ปลานิลมีตั้งผักที่เราเตรียมไว้นะคะ มาทานด้วยกันเลย ปลานิลตัวใหญ่ๆ ผักก็นึ่งแล้วมาจิ้มกับแจ่วอ่า มาเลือกทานกันเลยค่ะ ผักเยอะแยะนะคะ แจ่วพริกสด แจ่วปลาร้านี่แหละค่ะ ก็จะมีหัวข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อน ลูกน้ำเต้า แล้วก็มีบวบ มีมะรุมนะคะ แจ่วเอาข้าวเหนียวมาตุ้ยเลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ พร้อมกับนึ่งปลานิลตัวใหญ่ๆ นี่ก็จะมีผักขมแล้วก็มะเขือนะคะ เรานึ่งใส่ไป ใบมะรุมอ่อนก็มีลูกน้ำเต้า มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆทุกคน มื้อนี้เอาอาหารอีสานของเราง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากผักก็แถวบ้านเรามีครบเลยนะคะ ทุกท่านขอบพระคุณมากทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ